โอเคครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Unturned นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map A6 Polaris เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะมาออกสำรวจกันต่อไปที่ทางที่เราไปใน EP ที่แล้วนะครับ เพราะเรายังสำรวจไม่หมดนะ จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยไป Let's go ครับเพื่อนๆ โอ้สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละครับ เราจะออกสำรวจต่อนะครับเดี๋ยวลืมปิดประตูไว้เลย เราของเราต้องเก็บหรือเปล่า แต่ผมว่าไอ้นี่ต้องเก็บนะ
Okay.
กระสุน9 มมนี่เก็บไว้เลย ไม่ได้ไม่ได้ ถังน้ำมันเหรอบางอย่างแบบพวก scrap เนี่ย เอ้ยพวกไม่ใช่ scrap ดิพวก iron พวกเหล็กอะไรพวกเนี้ย เหล็กแผ่นพวกนี้เราเก็บไว้เลยนะครับ เพราะเราไม่จำเป็นอยู่แล้ว
2,000 years later.
วันนี้เราเอาอะไร เอา ATV ไปไหมเอา ATV ไปดีกว่า ผมว่ามันเคลื่อนที่ง่ายกว่า โอ้จะออกจากบ้านจะค่ำซะละ อะไรวะ ปิดประตูด้วย เวลาจะออกจากบ้านนะครับ เด็กๆ ถ้าไม่ปิดประตูมันไม่ดีนะ เดี๋ยวขโมยมันขึ้นบ้านเข้าใจไหมเติมน้ำมันก่อนครับเพื่อนๆ
Okay.
ถังน้ำมันมา เอามีเต็มนี่หว่า โอเค ไปครับผม มันต้องไปทางไหน เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ใช่แหละ นี่เปิดไฟ โอเค เปิดไฟไปแล้วกันนะครับสวัสดีซอมบี้ เหมือนเขาจะไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ ทำไมเขาไม่เห็นผมวะ <laughs> ไอ้รถคันนี้เป็นรถที่มัน drop อะไรสักอย่างนะ เรา EP ที่แล้วเรามาทำกันอยู่ ข้างล่างก็จะเป็นเหมืองนะครับ เหมืองแร่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะพื้นที่ก่อสร้างเหรอ แบบสะพานมันขาดนะครับ แต่มันก็ข้ามได้นะ มันจะมีไม้ตรงนี้ให้เราข้ามเห็นไหม เราก็ข้ามไปเลย อู้ระวังระวังระวัง เราเอารถเล็กมาไงครับ มันเลยขับง่าย EP ที่แล้วเกือบตกตาย <laughs> ใจหายแวบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแคมป์ทหารเขามาฝึกซ้อมกันนะครับ
Okay.
แล้วตรงนี้เป็นอะไร เหมือนจะอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน Tagbo Tagbo คืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะครับเพื่อนๆ หมู่บ้านเหรอ หรือยังไง อ๋อ หมู่บ้านเพื่อนๆ หมู่บ้าน Tagbo Tagbo ได้เจอ Tagbo หมู่บ้าน Tagbo นี่ใหญ่นะเนี่ยผมว่า ใหญ่กว่าหมู่บ้านที่เราเจอตอนเริ่มเกมอีกนะครับ ร้านปืนเหรอ อุ้ยโดนตี ตายเลย โดนตีซะละ ไม่เอากระสุนไหมอุ้ยคูณ 4เหรอ อุ้ย เฮ้ยผมได้คูณ 4แล้วเพื่อนๆ ว้า เท่เลยทีนี้ เก็บไว้ก่อน เสื้อทหารไม่เอาครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นมันเหลือ21แบบนี้เพื่อนๆอย่าไปกินนะครับ มันจะทำให้ค่ากัมมันตรังสีในตัวเราลดลงนะครับ พยายามอย่าไปกินมันนะ พยายามหาไอ้พวกที่มันแบบ70 100หรืออะไรพวกนี้ขึ้นไปนะ มันจะดีต่อสุขภาพเรามากกว่านะครับกัมมันตรังสีเราจะไม่ลดนะครับ
Okay.
เชื่อผม ผมทำมาหมดแล้ว มันกัมมันตรังสีลดเนี่ยแบบเนี้ยสามารถกินได้นะครับ แต่อาหารเราเยอะมากแล้วอ่ะตอนนี้มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่อะเนาะพอเรา magazine เนี่ยเต็มตัวแล้วเนี่ย ปุ๋ย อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์แต่เราไม่ปลูกหรอก มันไม่จำเป็นขนาดนั้นไง เรามีอาหารเหลือเฟืออยู่แล้ว ผมจะขาหักอีกไหมเนี่ยเหรอ โอ้กระสุนลูกซอง นี่เป็นร้านสะดวกซื้อ magazine อีกแล้วร้านสะดวกซื้อเขาเก็บ magazine ด้วยเหรอ แปลกเว้ย มี โคคาโคล่าข้างหน้า แมว สถานีตำรวจอีกแล้วไอ้ตรงนี้มีอะไรไหมมีถังน้ำมันเพิ่มเปล่า แต่เรามีเยอะแล้วนะมันไม่จำเป็นขนาดนั้นอะ ตาย มีอะไรไหมครับในสถานีตำรวจผมเก็บ scav ไว้ก่อนดีกว่าเหมือนในตัวเราจะไม่มีใช่ถูกต้อง อุ้ย ได้ลังกระสุนเยอะมากเลยนะเนี่ยถือว่าโชคดีครับถือว่าโชคดีแต่โชคชัยจะมีวัวนะผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ย โคตรแป๊กเลยอันนี้เป็นอ๋อตรงบ้านที่สามารถทำเป็นบ้านตัวเองได้ไม่เอาครับเรามีอยู่แล้วเท่กว่าเยอะด้วยนี่ โอ้โห magazine เต็มตัวครับตอนนี้ รวยสุดๆรวยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะแต่ผมเห็นฝั่งนู้นมันมีอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่รู้เป็นหมู่บ้านเดียวกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูก่อน เหมือนจะเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะผมว่า ใช่มันน่าจะเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับเพื่อนๆ ถ้ามันมีเสียงรบกวนหรืออะไรผมขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับหมู่บ้านเดียวกันก็ดีเซ จะได้ไม่ต้องสำรวจเยอะ store เหรอโอ้หมู่บ้านมี store สองที่เลยเหรอ ร้านสะดวกซื้อแล้วครับ ใช่ไหมตัวนี้มันเป็นร้านสะดวกซื้อใช่ไหม น่าจะใช่ แล้วตรงนี้คืออะไร ไหนดูสิอ๋อเดี๋ยว น่าจะเป็นบ้านคนโอ้ทีเดียวเลยอะ มีดแรงมาก แบงค์ธนาคารเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้มันเห็นผม อย่ามายุ่งกับพี่น้องนี่อะไรอะ เอาเสื้อแขนยาว แล้วบ้านหลังนี้มีอะไรไหมเนี่ยไหนดูสิ โอ้ย มี blowtorch ครับแต่เราไม่ได้ใช้ไงมีรถด้วยรถก็รถเหมือนกับเรานั่นแหละครับแค่เป็นสีขาวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเราสำรวจหมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราไปทางขวาทางขวามีให้สำรวจไหม ตรงนี้น่าจะเป็นกล่องใช่ถูกต้องเราไม่ได้ใช้กระสุนนี้โว้ยจะ drop มาทำไมเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าครับไปเอารถก่อนนะ แล้วมันมีทางแยกไปด้วยนะ หรือเราจะไปทางแยกก่อนไปทางแยกก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนจะเป็นประภาคารใช่หรือไม่มีของให้ผมไหมครับไม่มีโอเค รู้เรื่อง อะไรเนี่ย แขนอะไรสักอย่าง แล้วข้างล่างมีอะไรไหมไหนดูซิ เหมือนจะเป็น ประตูนี้คุ้นๆนะ อย่าบอกนะว่า warp ได้ใช่หรือไม่ใช่จริงด้วยน่าจะเป็นประตู warp แน่เลย แล้วเราต้องทำยังไงแล้วข้างบนมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่หรอมาใส่ตรงนี้หรอ แล้วเราก็ลงไปข้างล่างแบบนี้ใช่ไหม นี่วิธีลงบันไดแบบคนเทพ อ๋อแล้วก็มาเปิดตรงนี้ไม่ไปอ่ะเปิดเฉยๆไปดีกว่า ไปทำไมเนาะ เราไม่มีธุระต้องไปสักหน่อย เหมือนข้างหน้าจะเป็นอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูผมไม่รู้ว่าข้างในนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเหมือนตอนนี้เราจะอยู่ตรงนี้ของ map อะครับเพื่อนๆเนี่ย bro truck bro truck bro คือตรงนี้แต่เราอยู่นี่ เราอยู่ตรงประภาคารแล้วตรงนี้คืออะไรไม่รู้ไอ้นี่ด้วย มันคืออะไรวะต้องไปดูตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะขึ้นมาดูประภาคารก่อนว่ามีอะไรให้เราเช็คบ้างมีกล่อง อ๋อเฮ้ยกล่องมันตีได้ด้วยเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยกล่องไอ้ตัวเนี้ยมันตีแล้วมันจะมีของให้ด้วยสมองน้อยมาตั้งนานไหม ไปดูแล้วกันนะ เพราะผมเห็นอุโมงค์ด้วยนี่ไง อุ้ย อุ้ย มีตรงนี้ด้วยตรงนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยต้องไปเช็คต้องไปเช็ค ไม่เช็คไม่ได้แล้ววิรถอะไรอ่ะสวยจัง ขโมยกลับบ้านได้ไหมก็รถเหมือนเรานี่หว่า อาเจ้า โอ้ยมีมีด มีส่งมี scrap เราไม่ต้องการแล้วนะ แล้วตรงนี้ไปไหนต่อนี่ชนป้ายเลยนี่ เหมือนตรงนี้จะทะลุไปไหนสักที่ ที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้แล้วค่อยไปแล้วกันแต่เหมือนจะเป็นแถวบ้านเรานะใช่ไหมอุ้ยชนหิน แหม เลี้ยวซ้ายก่อนตีไฟเลี้ยวแปะ เท่กว่าไฟเลี้ยวผมก็ไม่มีแล้วโอ้ยอ๋อ แคมป์พยาบาลเหรอ น่าจะใช่ เอ๋อุ้ยตรงมีปืนมีปืนเดี๋ยวทำไมแคมป์พยาบาลมีปืนวะ แปลกๆนะแปลกๆเฮ้ย scrap เก็บไว้เฮ้ย splint ไม่ใช่ scrap แหม อุ้ย bandage สีชมพูเก็บเลยมุงมิงมุงมิง เฮ้ยผมหิวน้ำอีกแล้ว ลืมดูเลย อะไรไม่รู้มั่วเก็บก่อนเก็บไว้ก็ดีเผื่อเราจำเป็นต้องใช้นะจ๊ะ เสียงมันอยู่ไหนวะ เสียงอยู่สายเสียง แล้วไอเสียง ช็อตแงกแงกแงกนั่นมันอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไงชั้นล่างแหมฉันก็เดินเลยมาเลยเก็บไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้เราก็ไปที่อื่นต่อนะครับอ๋อตรงมาเราจะมาออกตรงนี้ แล้วตรงนี้คืออะไร ถ้าตรงไปฝั่งนู้นก็จะเป็น creeper ตรงนี้คืออะไรอุ๊ย มีเหมือนจะเป็นค่ายทหารน่าจะเป็นช่วงวิกฤตซอมบี้ไงเป็นพื้นที่อพยพหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ข้างบนนี้จะมีอะไรให้เราสำรวจหรือเปล่านะไหนดูซิโอ้มีกล่องมีกล่อง อุ้ยหมวกร้อยป่ะ ของเรามันเท่าไหร่อ่ะไอหมวกไหมพรมเนี่ย88ใช่ใช่ใช่ ได้ยินเสียงหมาเห่าไหมเพื่อนๆไม่รู้มันจะเห่าทำพระแสงอะไรนะ ผมอัดคลิปอยู่มันไม่รู้หรือไงถ้ามันรู้มันแปลกแต่ถ้ามันรู้มันแปลกนะผมว่า ผมก็พูดโง่ๆเนาะมันเหมือนจะเป็นแคมป์ที่แบบตั้งขวางถนนไว้ครับแบบไว้ตรวจคนเข้าเมืองอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันเป็นแคมป์ทหารเนี่ยครับโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะหมดแล้ว สำหรับค่ายทหารแห่งนี้นะครับ ค่ายแหละผมก็เรียกค่ายง่ายดีเดี๋ยวเราตรงไปต่อเลยนะครับเราไม่หยุดแค่นี้เราต้องไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไหนดูซิว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรให้เราสำรวจอีกหรือเปล่านะ โอ้ยทำไมมันยาวจัง Earth In ไปไม่ได้เหรอ ตรงนี้ไปไม่ได้ อุ้ยแต่ตรงนี้รถสวยเยอะเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีไฟเหรอ เปิดลงไปดูเลยแล้วกัน รถเราถึกทนอยู่แล้ววู้ ต้องสำรวจ แบบนี้มันต้องสำรวจนะจ๊ะเข้าใจไหมไหนดูซิมีของอะไรให้เราดูบ้างเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเข้าก็ไม่ได้น่าจะหมดแค่นี้แหละตรงนี้ครับเพื่อนๆหมดแค่นี้จริงๆด้วย
Okay.
เหมือนจะเป็นโอ้ยเขื่อนเหรออู้ไปดู มีอะไรให้เราสำรวจบ้าง เฮ้ยตรงนี้มันจะไปได้ไหมเนี่ยได้แหละ อ๋อรู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับ เฮ้ย generator ว้าว generator โอ้โหดูเพื่อนๆดูพื้นที่มันเลย กว้างอยู่นะ เฮ้ยสวยสวยสวย โอเคไม่มีละ กลับดีกว่า เลี้ยวอุ๊ยชนต้นไม้ไปเต็มเต็มก็คิดว่าจะพ้นเนาะนี่มันน่าจะเป็นโรงงานนิวเคลียร์ครับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ใช่ไหม ใช่ตรงนี้เป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ อุ้ยสารตะวันทั้งสีขึ้นโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหเหลือ60เลยอะ ไม่เข้ามาแล้วกลัววะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โรงงานนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เหมือนจะมีสารกัมมันตรังสี ตรงนี้คืออะไรอะแคมป์ เหรอ เอ๊ะ มีเข็มทิศด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นแคมป์พักคนงานนะครับเพื่อนๆแบบพวก คนตัดไม้เงี้ย ฝั่งทักโบเราสำรวจหมดแล้วนะครับนี่ก็สำรวจแล้วนะ
Okay.
เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรายังไม่สำรวจครบนะครับเดี๋ยว ใน EP หน้าเดี๋ยวเรามาสำรวจกัน
Okay.
นี่ไงบ้านแสนสุขของเรา ลงรถก่อนเปิดประตูในรถได้ไหมไม่ได้ต้องลงรถเปิดก่อนโอเค เอาลูกรักเราเข้าไปเก็บครับจอดจึ๊ก จอดดีๆจึ๊กโอเค วันนี้เราได้ของมาค่อนข้าง ที่จะน้อยนะครับแต่ก็ได้นี่ของดีคือ คลังกระสุนนะครับเราต้องมีไว้เยอะๆนะอันนี้ของดีจริง แล้วก็ได้สโคป4มา แล้วก็ได้อะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นไรเฟิลแบบ อะไรสักอย่างเหมือนจะเป็นเอาไว้ craft หรือเปล่า นี่แล้วของดีอีกอย่างคือ generator เดี๋ยวเราหาที่วางก่อน ปึ้งนี่ แล้วก็เติมน้ำมันใส่เลยครับ ปิดก่อนหัวหน้า จะใช้อะไรล่ะไม่มีไฟมาใช้ด้วยเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราไปสำรวจต่อนะครับในอีกฝั่งหนึ่งนะสำหรับฝั่งทักโบเราสำรวจครบหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวไป สำรวจอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงก็รอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมวู้